สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ เป็นหนี้ท่วมหัว ทำ3 คืน เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ ท่านผู้ฟังคะ บางคนไปขอพร บนบานตามที่ต่างๆ แล้วไม่ได้ผล วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆ ที่มองเห็นว่าเป็นประโยชน์มาฝากทุกท่านค่ะ การสวดคาถาควรกระทำที่บริเวณหัวนอนหรือห้องพระ ให้แต่งขันห้าธูปเทียนมาวางไว้ และเครื่องสักการะบูชาให้แต่งให้ดีๆ เสกดอกไม้ธูปเทียนด้วยพระคาถาบทนี้ พระคาถาบทที่1ใช้สวดภาวนาก่อนจะจุดธูปเทียนบูชาพระ ให้ตั้งนะโม3จบแล้วว่า นะมะอะอุ สิวังพรหมา จิตติจิตตัง จิตติพันธนัง สุวรรณรัชตัง ลาพังกะโรตุเม มานิ มานา อาคัจฉามิ นะมะอะอุ อุอะมะนะ มะอะอุนะ นะอุอะมะ อะอุนะมะ นะมะอุอะ อุนุมะอะ อะนะมะอุ ให้ว่าคาถาทั้งหมด3จบ เมื่อสวดครบ3จบ จึงเอาธูปเทียนจุดบูชาพระ แล้วภาวนาคาถาบทที่2คาถาบทที่2ให้ภาวนาเมื่อจุดธูปเทียนบูชาเสร็จแล้ว ให้ภาวนาไปเรื่อยๆ จนกว่าธูปเทียนจะดับค่ะ พระคาถาว่าดังนี้ นะมะอะอุ สิวังพรหมา จิตตังมานิมา จิตตังวา บุพพังวา คันทังวา วิเลปนังวา ราชะกุมารโรวา ราชะกุมารีวา อัคคมาเหสีวา เทวีวา ราชาวา ราชาโนวา เศรษฐีโนวา สมะโนวา พรามโนวา อิทธิวา ปุริโสวา วานิชโชวา วานิชชาวาเอหิ เอหิปทะตา อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสัพพโย อหังวันทามิสัพพทา มหาลาโภ มหาลาภัง ภวันตุเม จากนั้นภาวนาไปเรื่อย จนธูปเทียนดับจะบังเกิดโชคลาภสักการะ สาธุ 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 ท่านผู้ฟังคะ ก่อนจะนอนแนะนำให้ภาวนาคาถาบรรเทากรรม ลดเคราะห์ขององค์หลวงปู่หงส์พรหมปัญโญ ช่วงชีวิตบางครั้งบางคราว เราอาจพบว่ามีเรื่องติดขัด และผิดพลาดเสียหาย ธุรกิจการงานขัดข้อง ทำอะไรก็ไม่ราบรื่นค่ะ มักมีอุปสรรคเหน็ดเหนื่อยจนท้อใจ หาความสุขความก้าวหน้าไม่ได้เลย มีแต่ความทุกข์ใจ ไม่สบายกาย รู้สึกรุ่มร้อนยุ่งยาก บ้างก็เจ็บป่วย มีทุกข์รุมเร้า ก็อาจด้วยเป็นช่วงดวงตก บุญอ่อนกำลัง มีเคราะห์มากดทับชะตาค่ะ วิธีภาวนาเจริญพระกรรมฐานสวดธรรม ลดเคราะห์บรรเทากรรม เพื่อเสริมดวงชะตาให้กับตนเอง ด้วยการบริกรรมพระคาถา ภาวนาออกเสียงเบาๆ ว่านาลาอรหัง นาลาอรหัง นาลาอรหัง อย่างน้อย 30 นาทีขึ้นไป อันดับแรกก่อนที่จะภาวนา ก็ให้ตั้งใจสำนึกอำลาต่อความผิดพลาด ทั้งหลายทั้งมวลต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีพระคุณหรือเจ้ากรรมนายเวร ที่เคยล่วงเกินมาตั้งแต่ในอดีตชาติ ขออำลาสิ่งไม่ดีในชีวิต จะตั้งใจจะไม่ทำผิดอีก ขอมุ่งปฏิบัติดีด้วยการภาวนาเจริญพระกรรมฐาน ซึ่งเป็นบุญใหญ่มีกำลังมาก และย่อมให้ผลก่อนให้ผลเร็ว บุญย่อมกำจัดสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา และด้วยอำนาจของบุญนั้น ย่อมดึงดูดสิ่งดีเข้ามาสู่ชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ลำดับต่อมาก็ให้ตั้งใจรักษาศีล 5 ศีล 8 อันดีด้วยตัวเอง สมาทานศีลวิรัต คือตั้งใจงดเว้นไม่ละเมิดศีลด้วยตัวเอง แล้วกราบพระ หลังจากนั้นจึงลงมือเจริญพระกรรมฐาน ทำได้ทุกอิริยาบถ ทั้งยืนเดินนั่งนอน ให้เปล่งเสียงออกมาเพียงเบาๆ ด้วยคำบริกรรมภาวนา นาลาอรหัง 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 จิตใจให้จดจ่อต่อคำบริกรรม ให้มีสติระลึกรู้ทั้งตัวทุกอิริยาบถ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยท่านสอนไว้ว่า การบริกรรมออกเสียงจะช่วยเพิ่มพลังจิต และกำจัดโรคออกจากกาย ให้ขยันภาวนาให้มากๆ จะรู้เองเห็นเอง จะประสบแต่สิ่งดีๆในชีวิต พลิกฟื้นดวงชะตาให้กับตัวเองให้กลับมาดี หากป่วยก็หาย หากจะชีวาวายก็จะรอด จะค้าจะขายก็จะมีคนดีมาซื้อหา ดึงดูดแต่คนดีมาคบหา พูดคุยเจรจาก็จะมีคนมาเชื่อถือ ปากว่าดังมีวาจาสิทธิ์ จึงห้ามแช่งห้ามบ่น ไม่มีเหนื่อยขี้เกียจ ก็จะเป็นไปตามนั้นจริง ภาวนานาลาอรหัง นาลาอรหัง นาลาอรหัง เมื่อภาวนาจนครบ 30 นาทีแล้ว หลังจากนั้นจึงขอพร การขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้ผลดีนั้น จึงเริ่มจากความเชื่อความศรัทธา ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะขอพร รวมถึงมีสมาธิ มีสติในการขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่กับเราเสมอ เมื่อเราทำความดี คิดดีพูดดี ฉะนั้นหากเราขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยในสิ่งที่ผิดหรือไม่ดี ผลที่ได้อาจไม่ประสบสมปรารถนา หรืออาจจะกลายเป็นสิ่งร้ายๆ ดังนั้นก่อนที่เราจะขอพร หรือขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือนั้น เราจะต้องมีสติมีสมาธิ มีจิตใจที่บริสุทธิ์ อย่างที่กล่าวข้างต้นคือคิดดีทำดีพูดดี ต่อไปก็เป็นขั้นที่สอง นั่นคือการขอพร การขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ผลนั้นจะแบ่งเป็น3ข้อให้ถือปฏิบัติง่ายๆ คือขอในสิ่งที่ดีไม่เบียดเบียนผู้อื่น ได้แล้วต้องแบ่งปัน 1. ขอในสิ่งที่ดี คือขอในสิ่งที่ถูกต้อง ขอในสิ่งที่สุจริต ขอในสิ่งที่เป็นบุญ เช่น ขอให้พ่อแม่สุขภาพแข็งแรง ขอให้ลูกเป็นคนดี ขอให้สามีหายป่วยจากโรคร้าย บางคนขอแล้วก็มีสิ่งแลกเปลี่ยน หรืออาจเรียกว่าการบนบาน แต่จะเป็นคนละอย่างกันกับการขอพร เพราะการบนบานมักจะมีข้อแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งของเครื่องเซ่นไหว้ เมื่อเราสมปรารถนาในสิ่งที่ขอข้างต้นค่ะ 2. ไม่เบียดเบียนผู้อื่น แม้จะเป็นแค่ความคิดหรือการขอพรที่ไม่ได้กระทำการอันใดลงไป แต่เป็นความคิดหรือการขอพรที่เป็นการคิดร้าย หรือปองร้ายแก่ผู้อื่น ก็ถือว่าเป็นการเบียดเบียนเขา เราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราขอนั้นเป็นบาป หรือเป็นความผิดหรือไม่ ถ้าผิดเราก็ไม่ต้องขอ เพราะจะเป็นการเบียดเบียนคนอื่น การขอพรที่เป็นการเบียดเบียนผู้อื่นดังกล่าว จะไม่เรียกว่าเป็นการขอพร แต่เรียกว่าเป็นการสาปแช่ง ซึ่งแน่นอนว่าผลร้ายจะเกิดกับตัวเราไม่หนีไปไหน 3. ได้แล้วต้องรู้จักแบ่งปัน เมื่อเราขอพรที่เป็นบุญได้แล้ว ผลดีจะเกิดกับเรา สิ่งที่ไม่ควรลืมคือการแบ่งปัน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่ตนได้รับให้แก่บุคคลต่างๆ ที่เราอยากให้เขาได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัว บรรพบุรุษ บิดามารดา ญาติพี่น้อง เจ้ากรรมนายเวร หรือวิญญาณสรรพสัตว์ สรรพวิญญาณก็ได้เช่นกันค่ะ ครูบาอาจารย์ท่านเมตตาสอนไว้ว่า ปัจจัยที่ทำให้คำอธิษฐานสมหวังดังใจ มีอยู่ 8 ข้อด้วยกันได้แก่ 1. พลังจิตที่สะอาดบริสุทธิ์ เป็นพลังสำคัญที่สุด ทำได้ด้วยการสร้างบุญจากการทำทานศีลภาวนา ละความโลภโกรธหลง ยิ่งสะสมทำเรื่อยๆ จิตจะผ่องใสขึ้นอย่างแน่นอน 2. บุญบารมีที่ได้ทำมา ไม่ว่าจะเป็นบุญเก่าบุญใหม่ จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้อธิษฐานและเป้าหมายที่ต้องการ ยิ่งสิ่งที่เราต้องการได้มายากลำบาก ยิ่งใหญ่ สำคัญมากขนาดไหน บุญบารมีที่สะสมไว้นั้น ยิ่งต้องมีมากตามไปด้วย 3. จุดประสงค์แห่งการอธิษฐาน จะต้องเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ถูกต้อง ถูกทำ ไม่ขัดแย้งกัน การอธิษฐานนั้นจึงจะมีความสำลิดผลได้ แต่ถ้าความต้องการของเราต้องไปทำลายทำร้ายผู้อื่น นั่นไม่ใช่การอธิษฐานที่ถูกต้อง แต่เป็นการสาปแช่ง ไม่สมควรทำ 4. อย่าอธิษฐานให้เกินบุญตัวเอง หลายคนอธิษฐานแล้วไม่ได้ผลเลย อาจจะอธิษฐานที่เกินบุญที่ตัวเองมี เช่นอธิษฐานขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง แต่บุญของตัวเองนั้นไม่พอที่จะทำให้ได้ลาภใหญ่แบบนั้น เพราะว่าเกิดมาไม่เคยทำทาน ไม่เคยให้ผู้ใด เหมือนคนที่มีเงินอยู่10 บาท แต่อยากเปิดร้านค้าใหญ่โต ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ หรือได้มาก็มีเหตุต้องเสียเงินไปหมด หรือเสียชีวิต ดังนั้นต้องทำเหตุให้ตรงเสียก่อน รู้ว่าบุญไม่พอก็ต้องเร่งสร้างบุญ เรื่องนี้อาจจะยากสำหรับคนบางคน เพราะคนกำลังเดือดร้อน เพราะคนกำลังเดือดร้อนมาก มักจะอยากได้อะไรที่เร็ว ควรอธิษฐานในสิ่งที่เป็นไปได้ แล้วค่อยขยับขึ้นตามบุญที่สะสมไป 5. ต้องทำเหตุให้ตรงกับสิ่งที่อธิษฐานไว้ หลายคนอธิษฐานแล้วไม่ได้ผล เพราะไม่ลงมือทำให้เหตุนั้นตรงกับเป้าหมายที่อยากจะได้ เช่น อธิษฐานขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี แต่ขี้เกียจ ไม่เคยลุกขึ้นมาทำมาหากิน ไม่เคยลงมือทำงานอย่างเต็มที่ หรือลงมือทำแต่ไม่เคยตั้งใจทำ แล้วจะรวยได้อย่างไร 6. การอธิษฐานขอบุญกับครูบาอาจารย์ หรือท่านผู้ทรงคุณงามความดี บางครั้งกำลังบุญบารมีที่เราสะสมมามีไม่มากพอ สามารถร่วมบุญกับผู้ปฏิบัติดีทำความดีได้ ด้วยการไปร่วมทำบุญกับท่านโดยตรงด้วยปัจจัยสี่หรืออะไรที่อำนวยความสะดวกให้ท่านสะสมบุญได้มากขึ้นค่ะ หรือไปร่วมทำบุญกับท่าน หากทราบว่ามีงานบุญอะไรก็ไปร่วมกับท่าน 7. ขออโหสิกรรมที่เคยล่วงเกินผู้อื่นไว้ ปลดบล็อกตัวเองด้วยการขออโหสิกรรมจากครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายคนที่พยายามสร้างและกระทำซึ่งคุณงามความดีมากมาย แต่บางทีก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ดังที่ตั้งใจไว้ เพราะมีกรรมในอดีตติดตัวมาเยอะ โดยเฉพาะกรรมที่ทำกับพระรัตนตรัย คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณถือว่าเป็นกรรมหนัก และสุดท้ายได้แล้วจะต้องรู้จักแบ่งปัน เมื่ออธิษฐานขอพรไปแล้ว สิ่งที่ไม่ควรลืมคือการแบ่งปัน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เราทำให้แก่สรรพสัตว์ต่างๆ ที่เราอยากให้ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัว เจ้าที่บรรพบุรุษ บิดามารดาญาติพี่น้อง เจ้ากรรมนายเวรหรือวิญญาณก็ได้เช่นกันค่ะ
บ้าน Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ